สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวอะไรครับเนี่ย <laughs> มองอย่างนี้อาจจะดูไม่ออก จริงๆแล้วก็คือเคสมือถือลายวันพีซลิขสิทธิ์แท้จาก RhinoShield เดี๋ยวไปแกะพร้อมกันเลย ว้าว ก่อนจะไปชมการรีวิวเคสมือถือลิขสิทธิ์แท้ลายวันพีซจาก RhinoShield วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ให้กับพี่แมนก่อนนะครับ และคลิปอื่นๆของพี่แมนกดตัว i บริเวณ มุมขวาบน หรือบางเครื่องจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆนะครับ กดไปดูคลิปอื่นๆได้เลยถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมการรีวิวเคสมือถือลิขสิทธิ์แท้ลายวันพีซจาก RhinoShield กันเลย มานะฮะ สองอันนี้เขาจะมีเขียนไว้ว่าเป็น S10 Plus นะฮะ ซึ่งณตอนนี้พี่แมนมีมือถือ 2 รุ่นนะฮะที่จะมาใส่เคสให้ดูคือ S10 Plus แล้วก็ Xiaomi รุ่น T11 Pro นะครับปั๊บเดี๋ยวเรามาให้ดูลวดลายกันก่อนที่จะลองสวมใส่กันนะฮะซึ่งเคสเนี่ยเขามีหลายแบบอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไหนเรามาดูไหนๆก็หยิบอันที่เป็น S10 Plus และเอา S10 Plus มาดูก่อนก็ได้นะครับ ปั๊บ พามพามพามนี่ อันนี้นะฮะ โอ้ Protect the planet ก็มีเขียน ฟ้าฟ้าฟ้าเป็นกล่องซ้ายออกมาอย่างนี้นะฮะ จริงๆกล่องพวกนี้นะ สมมุติว่าเราเอาเคสมือถือไปใช้แล้วกล่องพวกนี้ก็เอาไว้ใช้อื่นได้ด้วยนะเอาไป adapt ใส่เก็บของอะใส่ตังเก็บแบงก์เก็บอย่างอื่นก็ได้ เอาไปแบบประดิษฐ์ประดอยเป็นอย่างอื่นได้หมดเลยนะครับ นี่ตัวกล่องเต็มๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่มีตรา One Piece ติดไว้ด้วยนี่นะฮะ นี่มีแมวของ Toei Animation นะครับ นี่ ฟ้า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 ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเขาจะมีแผ่นใสตรงนี้ไว้กันเคสเป็นรอยอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เอาออก 2 เคสนี้นะครับ นี่น่ารักอ่ะนะฮะ นี่นะฮะ อยู่มุมนี้ดูมาดูใกล้ๆดูสิ ดูรายละเอียดที่เขาทำนะฮะคือพี่แมนก็ไม่แน่ใจเทคนิคการทำนะว่าเป็นการปริ้นหรืออะไรเดี๋ยวกลัวพูดผิดนะฮะ แต่ว่าทำได้ดีมากเลยนะฮะ สัมผัสตรงเนี้ยจะดูนูนขึ้นมานิดนึงนะฮะ ตรงนี้จะมีเขียนไว้ว่า One Piece กากบาทนะฮะ เป็นการ cross กันเนาะหรือจะเรียก X ก็ได้มั้งนะฮะ RhinoShield นะครับผมนี่ นะครับ โอ้ ชุดก็ดูน่ารักดีนะครับ ตรงภายในนี้จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็น ลูฟี่นะครับ น่าจะเป็นชุดของภาคใดภาคหนึ่งเนาะ พี่แมนก็ไม่ได้ดูทุกภาคนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกพี่แมนได้ นะครับ ดูนี่เหมือนกันผิวสัมผัสเหมือนกันเลยฮะ ปั๊บ ก็มีความน่ารักดีนะฮะก็คือไม่ได้เป็นลวดลายเต็มเคสนะฮะแต่ละคนจะมีสไตล์การชอบลวดลายพวกนี้ต่างกันบางคนจะชอบแบบเต็มเลยบางคนอาจจะชอบเป็นกิมมิคนิดหน่อยอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับ พี่แมนชอบนะชอบนะแบบเต็มเคสก็ชอบนะแล้วอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลเลยคือต้องดูที่ลวดลายอะว่าเราจะชอบแบบไหนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่มือถือให้ดูดีกว่าว่าเป็นไงฮะ อันนี้ S10 Plus ของพี่ริวแมนนะครับ โอเคอย่าสนใจมือถือพี่ริวแมนนะมันจะมี <laughs> บาดแผลนิดนึง <laughs> นะฮะให้สนใจที่เคสเขานะครับใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับตัว S10 Plus เนี่ยหน้าจอเนี่ยเขามีความโค้งเพราะฉะนั้นมันจะโค้งลงไปถึงตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นมันจะตัวเคสเนี่ยเขาจะไม่คลุมไปถึงตรงนี้เพราะว่าเขาต้องมีสเปซตรงพื้นที่หน้าจอตรงนี้ด้วยนะฮะแต่ว่ากดปุ่มอะไรนี่คือโอเคนะฮะ ป่านะฮะ นี่ นะครับ ปั๊บเพิ่มลดเสียงอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะกดได้เลยนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บได้ปกติใช้ได้ปกตินี่ ช่องเชิงลงพอดีเป๊ะนะฮะ นี่ พอดีเป๊ะเลยนะครับ ตรงนี้มีเขียนว่า RhinoShield ด้วยนะฮะ นี่นะครับ นะฮะโฟกัสที่เคสนะครับอย่าโฟกัสที่มือถือของพี่แมนมัน <laughs> อายุมาเยอะแล้วนะครับนี่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ นะจ๊ะใส่แล้วพอดีมือเลยมันไม่ลื่นด้วยนะสำคัญคือแบบ ตัววัสดุตรงเนี้ยมันทำให้จับแล้วมันไม่ลื่นมือนะฮะจับแล้วมันโอเคอ่ะมันไม่ลื่นหลุดง่ายๆนะฮะคือดีกว่าไม่ใส่เคสแน่นอนนะครับและถ้าใครสนใจเคสและชอบพวกลายตัวการ์ตูนพวกวันพีซอยู่แล้วแนะนำนะฮะ RhinoShield ที่เป็นลวดลายนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาไปดูอื่นกันนะครับว่าเป็นยังไง ฟ้าบ อันนี้จะเป็นของเสี่ยวมี่แล้วนะฮะ นี่แต่อันนี้ก็จะเป็นลวดลายอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะอันนี้จะเป็นแบบมีตัวเล็กตัวเล็กอยู่นี้นะฮะ อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งละเป็นออกแนวกราฟิกสวยๆนะฮะไม่ได้ลงสีแบบตัวการ์ตูนเป๊ะดูดิมีความสะท้อนแสงวิงวิงโอ้โหใครชอบงาน art แนวนี้นี่คือ แนะนำนะฮะดูสินะฮะนี่ก็มีเขียนไว้นะครับนี่ ฟ้าบลูฟี่นะฮะโอ้โห อย่างเท่นะ ลองแกะอื่นดูบ้าง อันนี้จะเป็นแบบเมื่อกี้ที่มีตัวการ์ตูนเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นตัวเป็นธง <laughs> ลูฟี่แต่เป็นลายเส้นของใครเขียนก็ไม่รู้นะฮะ นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นของเสี่ยวมี่เหมือนกันนะฮะตรงช่องตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะฮะพอเคสคนละรุ่นนะมือถือคนละแบบนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อ อันนี้จะเป็นตัวการ์ตูนลายธงของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอยู่ตรงกลางเลยครับผมนี่นะฮะโอเค ส่วนอันนี้อู้ ลวดลายจะเป็นแบบอันนี้เป็นแบบก่อนหน้านี้ที่ให้ดูนะครับนี่เป็นแบบนี้แต่นี้จะเป็น art หน่อยอันนี้จะเป็นลงสีเต็มๆเลยนะครับ Thousand Sunny นะครับผม ฟ้าบ สวยมากฮะ ไปดูต่อ นี่อันนี้เป็นนี่ต้องดูแนวนี้นี่นะฮะอ๋อตอนที่เขาทำสัญลักษณ์ไว้ที่ข้อมือของแต่ละคนแล้วก็ชูขึ้นมานะครับ สวยงามฮะสวยงามนี่ดู detail ฟ้าบ นะครับ ลวดลายเขาเยอะมากเลยนะ อันนี้ใครชอบพี่ไฟพี่เอสของเรานะครับนี่อันนี้ลวดลายนี่เต็มเคสเลยมายันตรงนี้เลยนะฮะโอ้ ฟ้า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 โอ้ สวยมากๆนะฮะสวยมากๆโอ้ว้าวนะครับ ต่อมาแบบนี้นี่เป็นวิ่งวิ่งอีกแล้วนะฮะแต่ว่าภาพคนละแบบกันนะครับอันนี้ใช้เกียร์ไหนแล้วเนี่ยลูฟี่ของเราโอ้ว้าว นะครับแบบนี้ก็ดูมีความเรียบง่ายดีนะฮะดูแบบสีไม่ฉูดฉาดสำหรับคนที่ไม่ชอบความฉูดฉาดมากนักนะฮะก็จะ สวยกันไปคนละแบบนะครับ นะจ๊ะนะจ๊ะ ครับผม อันนี้ก็ One Piece อย่างนี้เลยเรียบง่ายเหมือนกันครับแต่ตรงนี้จะเป็นเหมือนแผนที่นะฮะนี่เป็นแผนที่นะฮะมีเข็มทิศด้วยมีเกาะมีเกิดอะไรมาจะมีเนี่ยอย่างเงี้ยมาฟ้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 านะครับไอสเกโนยูเมโว คาคิอาซึเมจึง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 ซากาชิโมโนซากาชิวิยูคุโนซา โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่กับมือถือดีกว่าฮะว่าจะเป็นยังไงคุณ S แล้วกันคุณ S มา อันนี้เป็นเสี่ยวมี่นะฮะ โอ้ใส่ง่ายมากฮะป๊อแปะป๊อแปะลงแล้วปุ๊บเรียบร้อยอันนี้คนละเครื่องคนละรุ่นนะฮะปั๊บนี่ เว้นช่องไว้ถ่ายรูปพอดีเป๊ะนะครับนี่นะฮะ จับถนัดมือไม่ลื่นด้วยนะฮะนี่ตัวเซ็นเซอร์ไว้ปลดล็อกมือถืออยู่ตรงนี้นี่เว้นช่องไว้เรียบร้อยนะฮะ ตัวเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ช่องไว้ชาร์จช่องไมโครโฟนนะฮะช่องต่างๆนานานะฮะUSB Type C นะฮะอยู่ตรงนี้หมดนะฮะ ปั๊บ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 เรียบร้อยฮะสวยงามฮะนี่ฮะสวยงามมากฮะ พอดีเป๊ะทุกรูนะครับป้องกันด้วยสวยด้วยนะฮะโอ้สุดยอดนะฮะโอเคครับประมาณนี้นะฮะสำหรับเสี่ยวมี่นะฮะเดี๋ยวเรายังเหลือเคสอีกนะครับเดี๋ยวไปดูกัน2อันนี้นะฮะจะมีความพิเศษเขาบอกว่าเป็นเคสที่สามารถออกแบบด้วยตัวเองใส่ข้อความใส่ชื่อได้อะไรเงี้ยนะครับ ดูซิว่ามันอย่างไร นี่ครับจากมือถือทั้ง2รุ่นนะครับอันนี้ของ Xiaomi นะฮะ Xiaomi แล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ T11 Pro นะครับ นี่เห็นไหมเขาออกแบบเขียนไว้ให้เลย Review Man นะฮะโอ้โหอย่างเจ๋งนะครับก็เดี๋ยวพี่แมนจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้แล้วกันครับว่าพวกนี้ทำอะไรยังไงนะสามารถออกแบบระบุยังไงได้บ้างซึ่งมันเจ๋งมากจริงๆนะกับการที่มีเคสแล้วมีชื่อเราอะนะฮะประมาณว่าเคสหายไปไหนแบบมีชื่อเราติดอยู่มันเป็นของเราแน่ๆ <laughs> แล้วมันจะเป็นหนึ่งเดียวชิ้นเดียวในโลกนะฮะที่มีเพราะว่าทำมาแค่อันเดียวยกเว้นจะทำ2อัน3อันมันก็จะเป็น2อัน3อันในโลก <laughs> นะฮะดูสินี่ธงลูฟี่นะฮะ ธงกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและเขียนว่ารีวิวแมนไอ้ยะโอ้ ว้าอย่างเฟี้ยวอันนี้ของ S10 Plus นะฮะอันนี้เป็นธงของกลุ่มโจรสลัดอะไรวะนะครับ ไม่แน่ใจพูดไปเดี๋ยวผิดนะฮะรีวิวแมนเหมือนกันนะครับนี่ของ S10 Plus นะฮะเอ้ยเฟี้ยวมากนะฮะอันนี้น่าจะเป็นจุดดึงดูดที่ดีมากๆสำหรับพี่แมนนะ ก็เขียนไปเลยอยากระบุคือเขาไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นชื่อเราด้วยนะคือข้อความไหนก็ได้อะเขาเป็นเคสที่สามารถออกแบบได้ด้วยตัวเองอะ นะฮะก็เขียนไปเลยอาจจะบอกรักแฟนได้หรือเปล่าน่าจะได้นะมีความโรแมนติกนิดนึงนะ ซื้อเคสไปให้ของขวัญวันวาเลนไทน์หรือว่าวันเกิดก็ได้ ใส่ชื่อเข้าไป นะฮะใส่ความในใจทำเป็นจดหมายรักโอ้โหใครจะกล้าใช้ <laughs> เฮ้ยแต่ไม่แน่นะ เขาอาจจะกล้าใช้ก็ได้แบบนี้ความ ลึกซึ้งมีเขาเรียกว่ามี moment ที่ดีนะฮะประมาณนั้นแล้วแต่เลยจะเขียนอะไรลงไปก็ได้เอาที่เราต้องการจะ present ไปในเคสมือถือหนึ่งเดียวในโลกนี้ครับผม ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวเคสมือถือลิขสิทธิ์แท้ลายวันพีซจาก RhinoShield ถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวพี่แมนจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ให้นะครับตรงรายละเอียดของคลิปนะฮะหรือว่าคอมเมนต์แรกนะครับไปส่องไปซื้อกันได้เลยลวดลายเยอะมากนะฮะและความพิเศษคือนี่นะฮะอ๋อ สามารถออกแบบด้วยตัวเองได้ใส่ข้อความได้นะฮะอย่างเฟี้ยวเลยนะครับแฟนวันพีซไม่ควรพลาดนะครับถึงไม่ใช่แฟนวันพีซก็น่าสนใจอยู่นะลองไปส่องดูก่อนเผื่อจะถูกใจนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับว่าเรามีเคสมือถือลิขสิทธิ์แท้แบบนี้อยู่ด้วยอ่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ